สรุปข่าวสารแมนยูประจำวันที่ 8 มิถุนายนกับช่องอลันแมนแฟนแมนยูโดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ เกลเซอร์คนจริงทุ่ม 11 ล้านปอนด์ซ่อมแซมสนามใหม่เอาใจแฟนผี ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้สปอตไลท์ไฟสนามใหม่เกลเซอร์บอกว่าบ้านนี้จะงามยังไงถ้าไม่มีแฟนผี มาดริดเตรียมเลี้ยงส่งจัดแมตช์อำลา 16 ปีลามอส เมื่อต่อสัญญากันไม่ได้ก็ควรจัดแมตช์อำลากันด้วยดีมาดริดบอกไปดีนะลามอส ผีสนกองหน้าฟีออดูซานวลาโฮวิชฉายาฮาแลนด์2โดยกองหน้าวัย 21 ปีสามารถทำไปถึง 21 ประตูในซีซั่นที่ผ่านมาโดยมีค่าตัวราว 51 ล้านปอนด์เองจ้ะผีกลัวเสียลินการ์ดฟรีชวนต่อสัญญาตอนนี้ดีกว่านะ โดยสัญญาของเขาจะหมดกับผีแดงในซีซั่นหน้าโซชาเลยบอกว่าเรามาต่อสัญญาดีกว่าไหมมูรินโญ่ฟันธงดีหรือเดย์ใครควรเป็นมือหนึ่งผี โดยเขากล่าวว่าตอนนี้ควรเป็นเวลาของดีนเพราะเขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า